เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะก็วันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นะวันนี้อยู่กับการจัดอันดับประจำวันอาทิตย์นั่นเองนะสำหรับใครที่รอคอยการจัดอันดับประจำวันอาทิตย์อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะในวันอาทิตย์นี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับเกมแนวต่อสู้หรือว่าแนว Fighting ที่เป็นแนวไม่ใช้เน็ตที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกัน เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมแรกของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Brawlhalla นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี อีกแล้วนั่นเองนะสำหรับเกมที่ port ลงมาจาก พี ซี เนี่ยก็จะมีความสนุกมากๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้ที่จะมีลูกเล่นอะไรต่างๆให้เราไปเล่นกันให้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับในตัวเกมนะครับจะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างเยอะแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill หรือว่าอาวุธแตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะสามารถเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับในห้องเนี่ยจะบรรจุได้ถึงแปดคนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เกมนี้จะมีโหมดต่างๆให้เราไปเล่นกันนะก็จะมีโหมดหนึ่ง วี หนึ่ง สอง วี สอง หรือว่า สี่ วี สี่ ก็ยังมีเลยทีเดียวนะครับก็จะมีโหมดที่สามารถเล่นกับบอทได้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบอยากเล่นแบบออฟไลน์นะครับก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับภาพกราฟิกในตัวเกมนี้เนี่ยมันจะออกแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยเนาะภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ เกมที่สองเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Vita Fighters นั่นเองนะสำหรับเกม Vita Fighters เนี่ยจะเป็นเกมแนวต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะสามารถเลือกตัวละครได้ถึง ยี่สิบ กว่าตัวเลยแล้วก็จะมีด่านมากถึง สิบ กว่าด่านให้เราไปเล่นกันนะครับก็จะมีพวกบอสต่างๆที่ให้เราจัดการด้วยนะแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปนะครับสามารถไปลองเล่นกันดูได้ภาพกราฟิกมันจะออกแนว polygon หน่อยๆภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับเนาะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ สำหรับเกมที่สามเนี่ยก็จะเป็นเกมแนวต่อสู้ในสไตล์อนิเมะนั่นเองนะครับที่จะมีลูกเล่นการต่อสู้คล้ายๆเกมดราก้อนบอลเลยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีด่านต่างๆให้เราไปเล่นกันหรือว่าโหมดต่างๆนั่นเองนะครับเราเนี่ยสามารถเล่นได้หนึ่ง วี หนึ่ง สาม วี สาม ต่อสู้กับบอสได้ด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะมีแบบสกง skill ให้เราไปอัปเกรดกันนั่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความโหดแตกต่างกันไปด้วยนะ ก็สามารถไปลองโหลดเล่นกันได้นะครับเป็นเกมต่อสู้ที่ค่อนข้างจะมันมากๆ ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเล่นกันดูได้นะ
That it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. So loud. Your silence speaks so loud.
เกมที่สี่เนี่ยใครชอบเล่นเกมแนวมวยปล้ำแล้วก็อยากหาเกมแนวมวยปล้ำมาเล่นอยู่เนี่ยคือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Wrestling Empire นั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้แนวมวยปล้ำนั่นเองนะครับที่จะให้เราเนี่ยไปบุกสนาม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นั่นเองนะครับเนาะก็ในตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเล่นกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี status แตกต่างกันไปด้วยนั่นเองนะครับเราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามใจชอบเลยนั่นเองนะครับก็ภาพในตัวเกมนี้นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่โอเคเลย แต่ว่าไม่ได้สวยจนเกินไปเนาะคือแบบภาพเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกเครื่องเลยนะมือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้แน่นอน ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ
Take it, I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your
เราก็มาอยู่สำหรับเกมครึ่งทางกันที่ร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมครึ่งทางในวันนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Rumble Arena นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้แบบเราเนี่ยจะได้เล่นเป็นเทพเจ้านั่นเองนะครับที่เราจะลงมาต่อสู้กันนะครับก็เกมนี้นะครับจะเล่นเหมือนเกมแรกเลยคือแบบต่อสู้จนกว่าจะตก map หรือว่าจนกว่าเลือดจะหมดนั่นเองนะครับถึงจะเป็นการชนะนั่นเองนะครับในตัวเกมนี้นะครับจะมีตัวละครต่างๆให้เราไปเล่นกันเยอะแยะมากมายเราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้หลายตัวเลยนะครับแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill แตกต่างกันไปด้วยนะครับหรือว่าอาวุธต่างๆเนี่ยแตกต่างกันไปด้วยนะครับเราสามารถเลือกใช้สกง skin ได้ด้วยนะครับเนาะเกมนี้นะครับสามารถเล่นแบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับคือแบบเล่นได้ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยอยู่เหมือนกันนะครับภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับก็ลองเล่นกันดูได้นะ
But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them.
เกมที่หกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Chhota Bheem นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ port ลงมาจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า Chhota Bheem นั่นแหละนะครับชื่อเดียวกันเลยนะครับในตัวเกมนี้นะครับจะมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราไปเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับจะมีพวกศัตรูต่างๆรอเราอยู่นะมันเหมือนอ่าการประลองกังฟูในเวทีต่างๆนั่นเองนะครับเราสามารถเลือกประลองได้ด้วยนะครับแล้วก็การเล่นของเกมนี้ก็คือแบบเล่นเป็นด่านๆเล่นเป็นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้ภาพกราฟิกมันจะเหมือนการ์ตูนเลยทั้งหมดนะครับคือมันจะมีความสวยงามมากๆภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองแล้วก็เกมนี้สามารถเล่นเป็นแบบ multiplayer ได้ด้วยนะเล่นแบบออนไลน์ได้ด้วยนะ ก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ
Can we just slow down?
เกมที่เจ็ดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Fire Fighter ทู นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้แนวต่อยมวยนั่นเองนะครับจะมีตัวละครหรือว่านักมวยของเราเนี่ยให้เราไปเล่นกันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแยะนะครับแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมี status แตกต่างกันไปด้วยนะครับเราเนี่ยสามารถอัพกงอัพเกรดตัวละครของเราให้เก่งขึ้นได้ด้วยนั่นเองนะครับคือแบบมันจะมีการอัพกงอัพเกรดตัวละครด้วยนั่นเองนะครับก็สามารถไปลองเล่นกันได้ภาพกราฟิกก็จะเป็นออกแนว pixel art ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับไปลองเล่นกันดูได้นะ
In front of us. So can we just slow down?
เกมที่แปดเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Senso No Ken นั่นเองนะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวต่อสู้บวกผสมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี เข้าไปด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราจะได้รับบทบาทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เราเนี่ยไปต่อสู้กับเหล่าจักรพรรดินั่นเองนะครับเกมนี้นะครับจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับในแต่ละเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีพวกตัวละครต่างๆที่คอยดักรอเราอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้นะครับสามารถอัพกงอัพเกรด skill ของเราได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกในตัวเกมนี้นะครับจะเป็นภาพกราฟิกภาพวาดนั่นเองนะครับคือสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนวภาพวาดเนี่ยคือไปลองเล่นกันดูได้นะเป็นเกมที่น่าจะเล่นสนุกอยู่เหมือนกันก็ไปลองเล่นกันดูได้นะ
Another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, it's not like we need them.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่เก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเกมที่เก้าเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Square Fist Boxing นั่นเองนะครับจะเป็นเกมแนวต่อยมวยอีกแล้วการเล่นที่จะเล่นสนุกมากๆเลยเนาะคือแบบมันจะเป็นแบบเล่นต่อยมวยแล้วก็จะมีการฝึกตัวละครให้เราเนี่ยมีความเก่งกาจขึ้นแล้วเราเนี่ยสามารถตกแต่งตัวละครให้มีความสวยงามขึ้นด้วยนั่นเองนะครับภาพกราฟิกในตัวเกมนี้นะครับจะเป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon นั่นเองนะครับแล้วก็ภาพมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นภาพมองบุคคลที่สามนั่นเองนะครับก็ไปลองเล่นกันดูได้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะไม่กินสเปคมือถือเลยมือถือสเปคต่ำเนี่ยสามารถเล่นได้แน่นอนเลย เราก็มาอยู่สำหรับเกมที่ สิบ หรือว่าเกมสุดท้าย กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Spider Fighter นั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมต่อสู้แนวสไตล์ Spider-Man นั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับในการต่อสู้ผ่านด่านเนี่ยก็จะมีบงมีบอสคอยดักรอเราอยู่ด้วยนั่นเองนะครับเกมนี้จะมีท่วงท่าอะไรต่างๆให้เราไปอัปเกรดกันด้วยนะครับจะมีทั้งการปล่อยใยนะครับดึงปืนเข้ามาหรือว่าการลอยไปหาศัตรูก็มีเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเกมที่ท่านจะเล่นเพลินๆได้นะก็เกมนี้นะครับภาพกราฟิกมันจะออกแนว polygon ภาพมองในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองด้านข้างนั่นเองนะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นกันได้นะครับเนาะ ก็เป็นไงบ้างสำหรับ สิบ เกมแนวต่อสู้ที่เป็นเกมแนวไม่ใช้เน็ตที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันอีกเช่นเคยเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าไว้เพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม